แล้วจากการประชุมครั้งนี้ครับเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งถึงมาตรการช่วยเหลือเรื่องของราคาโดยการไปสนับสนุนค่าชดเชยส่วนต่างราคาให้ทางเกษตรกรพอใจกับมาตรการนี้หรือไม่แล้วก็จะมีแนวทางกันอย่างไรต่อไปนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณวิรัตอรุณพันธ์ครับนายกสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีมาทางโทรศัพท์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเอาสถานการณ์ก่อนละกันครับสถานการณ์ราคากุ้งตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สถานการณ์ราคากุ้งตอนนี้ก็ยังยังตกต่ำอยู่นะครับ
ครับ ฮะ
ราคาเป้าหมายนำเนี่ยเจ็ดสิบไซส์เจ็ดสิบนะครับราคาเป้าหมายนำอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแต่ราคาซื้อจริงๆตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเองครับหนึ่งร้อยสิบห้าบาทร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม เหรอฮะ ครับ
อยู่ประมาณนี้แหละครับซึ่งห่างจากราคาเป้าหมายนำเยอะอยู่นะครับ
อืม
ทีนี้ขอขอแก้ข่าวนิดนึงนะครับ
ครับ
ทางจันทบุรีนะครับขอไป หนึ่งพันสี่ร้อย ตันนะครับแต่ว่า กรมการค้าภายในได้อนุมัติมา สี่ร้อยสิบห้า ตันนะครับไม่ใช่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตันนะครับครับในวงเงิน
อ่า
สิบสองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทครับครับผม
ครับครับเอาสาเหตุที่มีการวิเคราะห์กันตอนนี้ครับที่ราคามันตกต่ำเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากนะครับสถานการณ์กุ้งโลกด้วยนะครับคือ เศรษฐกิจทางอเมริกาและยุโรป
ครับ
ไม่ไม่ไม่ดีนะครับและมีผลผลิตกุ้งโลกเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางประเทศเอลซัลวาดอร์นะครับซึ่งผลผลิตปีนี้ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งล้านสองแสนตันนะครับซึ่งต้นทุนเขาต่ำกว่าทางทางทางของไทยนะครับ
อืม ฮะ
แล้วก็ เขาก็อยู่ใกล้ทางอเมริกาและยุโรปมากกว่า
ครับ
ทาง อเมริกายุโรปและประเทศอื่นๆที่นำเข้ากุ้งนะก็ได้หันไปสั่งทาง ประเทศเอกวาดอร์และประเทศอื่นที่ต้นทุนต่ำกว่าไทยนะครับ
ครับ
และพอดีปีนี้ทาง ผลผลิตกุ้งของประเทศไทยก็ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับครับ
ครับแปลว่าสัดส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราส่งออกใช่ไหมฮะ
สองอย่าง กุ้งที่ผลิตในประเทศไทยส่งออก ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งออกครับ
ครับ ครับอ่ะแล้วจากการประชุมวันนี้ครับมีมาตรการอะไรออกมาครับสรุปอีกทีครับ
ก็มาตรการ ให้ชดเชยราคากุ้ง ไม่เกินกิโลละยี่สิบบาทกับกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะครับ
ครับ ฮะ เบื้องต้นตอนนี้ก็มีการกำหนดราคาเป้าหมายไว้หนึ่งร้อยหกสิบบาทใช่ไหมครับสำหรับน้ำหนักเจ็ดสิบตัวต่อกิโล
ได้กำหนดราคาเป้าหมายนำ
ครับ
ที่ไซส์เจ็ดสิบตัวนะครับราคาเป้าหมายนำอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ
ฮะ อืมครับครับในส่วนนี้เนี่ยเกษตรกรเขามีเสียงตอบรับมายังไงบ้างครับ
เกษตรกรก็ รอรอความช่วยเหลืออยู่ครับรอว่าเขาจะประกาศรับสมัครวันไหนนะครับตอนวันนี้ทางคปจ.จังหวัดจันทบุรีโดยท่านผู้ว่านะให้เกียรติ
ฮะ
ให้ความสำคัญมาเป็นประธานหัวโต๊ะเองนะครับ ได้เคาะมาแล้วนะครับประกาศรับสมัครวันที่
ครับ
สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ
ครับ
ที่สำนักงานประมงจังหวัดจันทบุรีครับผม
ครับพอมีข้อมูลไหมครับว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับเอกสารอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เอกสารที่ยื่นใบสมัครนะครับมี สำเนาบัตรประชาชนนะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวเกษตรกรนะครับ
ฮะ
ทบหนึ่ง สำเนาใบรับรอง จี เอ พี หรือ ซี โอ ซี นะครับ
ครับ
นะครับ และสำเนาหนังสือจดแจ้งประกอบกิจการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมประเภทกุ้งทะเลหรือที่ตัวย่อว่าจสพนะครับ
ครับ
ครับ
ครับ เอ่อถ้าหลังจากนี้จะมีครับครับเชิญครับเชิญครับ
ครับแล้วก็ ครับผม
ครับครับต่อเลยครับ
มีประมาณนี้นะครับครับ
อ๋อครับกำลังจะถามว่าถ้าหลังจากนี้เราสามารถที่จะขยายตลาดการส่งออกให้มากกว่านี้เนี่ยแปลว่าราคาก็จะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับส่งออกให้มากกว่าเดิมทำตลาดมากขึ้น
ใช่ครับถ้ามีการตลาดต่างประเทศมากขึ้นหรือตลาดในประเทศให้เพิ่มการบริโภคภายในประเทศ
ครับ ครับ
จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้มากขึ้นเป็น
อืม
สี่สิบหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ฮะ
ราคาก็น่าจะ ดีขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ราคากุ้งมันมันถูกกว่าราคาหมูแล้วครับผม
ฮะฮะเอ่อมีการพูดคุยกันถึงอีกหนึ่งแนวทางสำหรับในประเทศเนี่ยคือการจัดงานเทศกาลใช่ไหมครับท่านนายกครับ
ครับผม
ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับเอ่อผมได้ มีแนวคิดใหม่นะครับได้เสนอไปทางพาณิชย์นะครับว่า เรา
ครับ
ให้ให้ผู้บริโภคภายในประเทศนะครับที่ไปสั่งเมนูกุ้งตามร้านอาหารต่างๆในประเทศนะครับแล้วก็ส่งภาพมาใน จุดศูนย์รวมจุดใดจุดหนึ่งอาจจะเป็นที่กรมการค้าภายในนะครับให้ส่งรูปเข้ามา
อืม
รูปรูปเมนูกุ้งที่กำลังกินกุ้งนะครับ แล้วก็เราก็มีรางวัลให้สมมติว่า
ฮะ อืม
รางวัล พอส่งเสร็จภายในกำหนดถือว่าระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับแล้วเราก็มีรางวัลให้
อืม
มีการ แรนดอมนะครับไปไปออกที่ใครก็คนนั้นก็ได้รางวัลไปนะครับ
อ่าอ่า
สมมติว่าได้รางวัลที่หนึ่งหนึ่งล้านบาทนะครับรางวัลที่สองห้าแสนบาทนะครับ
อ่า อ่านี่สมมุตินะสมมุติ
ผมว่า
ครับ
ผู้บริโภคนะผมว่า ยินดีที่ จะบริโภคกุ้งนะครับเพราะว่าบริโภคกุ้งจานละร้อยบาทสองร้อยบาทนะครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็ได้ละมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลหนึ่งล้านนะครับ
ครับอ่านี่นี่เป็น
ผมว่าน่าน่าจะช่วยได้เยอะนะครับ
เป็นตัวอย่าง
ผมได้เสนอไปแล้ว
เป็นตัวอย่างใช่ไหมเป็นมาตรการสมมุตินะในการจะกระตุ้นให้การกินการใช้กุ้งในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
เอาช่วงท้ายครับช่วงท้ายให้เชิญชวนคนไทยเนี่ยมาช่วยกันกินกุ้งให้มากขึ้นดีไหมฮะเผื่อจะสนับสนุนราคาให้สูงขึ้นครับ
ครับ ครับดีครับดีครับ
ครับ
เชิญชวนนะครับ
ครับ
ประชาชนชาวไทยนะครับ ที่บริโภคกุ้งอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็กุ้งเป็น เป็นอาหารโปรตีนคุณภาพดีนะครับ เนื้ออ่าอร่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาไม่แพงเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
ราคาราคาถูกลงมาเยอะเลยครับ ซึ่งสามารถหากินได้ตามตลาดทั่วไปนะครับ
ครับ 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 ได้ครับนี่ตรวจสอบเท่านี้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ